สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนก็จะมารีวิวการใช้งานเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติขนาดใหญ่รุ่น เอส ที ดี ซี แอล นะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็จะพ่วงมาด้วยสลาฟอีกหนึ่งตัว อย่างวันนี้ฝนก็จะมารีวิวการใช้งาน ซึ่งลูกค้าบางคนถามมาว่า การใช้งานเห็นแต่ฝั่งนี้ แต่ยังไม่เคยเห็นฝั่งนี้ ซึ่งใช้งานยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้ฝนจะมารีวิวการใช้งานให้ดูค่ะ เดี๋ยวฝนจะรีวิวฝั่งนี้ก่อนนะคะ อันดับแรกค่ะ เราสอดแบงค์ และเลือกสินค้าที่ลูกค้าต้องการ อันนี้ฝนก็จะเลือกเป็น ศูนย์ ห้า เจ็ด ค่ะ พอเลือกแล้วก็ กด enter ค่ะ และรอสินค้าสักพักนะคะ ลิฟต์ก็จะขึ้นมา อ่า ลิฟต์ก็ขึ้นมารับสินค้าแล้ว พอตู้ดังกึกก็สามารถหยิบสินค้าได้เลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้สินค้าของตู้ฝั่งนี้มาแล้วนะคะ และอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเราก็ต้องมาดูค่ะว่ารหัสสินค้าของตู้ฝั่งนี้เนี่ยมีรหัสอะไรบ้าง แล้วเราก็เลือกสินค้าตามรหัสได้เลย อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานแบบเหรียญหยอดนะคะ เหรียญห้าสองเหรียญ หยอดเหรียญค่ะ เลือกสินค้าตามรหัสของฝั่งนี้ Enter ค่ะ อ่า ได้สินค้ามาครบแล้ว วันนี้ฝนก็ได้รีวิวการใช้งานของทั้งสองฝั่งให้ดูแล้วนะคะ วันนี้ฝนก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย